สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเจอกับผมอีกแล้วครับ วันนี้นะฮะผมจะพามาดู CNC Tool Cabinet ครับผมเป็นตู้เก็บหัวจับทูล CNC ติดล้อครับผมแล้วก็สามารถเก็บชิ้นส่วนหรือ part ได้ด้วยครับ รหัสรุ่นนะครับตัวนี้เป็น EB-10031-22NM ครับเป็นแบรนด์ของ TANKO อันดับหนึ่งของไต้หวันครับแล้วตัวนี้นะครับฟังก์ชันพิเศษยังไงเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ครับเรามาดูที่สเปคตัว CNC Tool Cabinet ตัวนี้กันนะครับ ความสูงครับอยู่ที่1เมตร291ครับผม ความลึกครับอยู่ที่ 64เซนติเมตรและความกว้างครับ 71เซนติเมตรครับผม และด้านบนครับหลุมเก็บหัวจับ CNC นะครับหรือเป็นหัว milling ต่างๆนะครับสามารถเก็บได้เลยตัวนี้มีประมาณ 39 หัว แล้วก็จะมีฐานด้านล่างครับเผื่อหัวแต่ละหัวเนี่ยความยาวไม่เท่ากัน ต่อมาครับแล้วก็ตัวนี้ครับจะเป็นมือจับเลยครับสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างนี้เลยฮะ เดี๋ยวเรามาดูสเปคลิ้นชักกันนะครับลิ้นชักแรกครับเป็นลิ้นชักเก็บชิ้นส่วน part น็อตอะไหล่จะมีความสูง 15เซนติเมตรครับผมตัวนี้ฮะชั้นแรกครับทุกลิ้นชักครับเป็นระบบ รางลูกปืนหมดเลยครับรับรองเลยว่าน้ำหนักเยอะแค่ไหนเนี่ยลิ้นชักก็สามารถดึงได้อย่างลื่นเลยครับผมเรียบง่ายสะดวกสบายครับ และก็ปลอดภัยอีกต่างหากต่อมาครับลิ้นชักที่2ครับจะมีความสูงอยู่ที่35เซนติเมตรครับผมและลิ้นชักสุดท้ายครับลิ้นชักที่4จะมีความสูงอยู่ที่40เซนติเมตรครับ ความพิเศษของตัวนี้นะครับแต่ละลิ้นชักเนี่ยสามารถรับน้ำหนักได้200กิโลกรัมต่อลิ้นชักแต่ละลิ้นชักเนี่ยเป็นระบบ safety ครับ safety ยังไงนะฮะตัวนี้ สามารถดึงออกมาได้ลิ้นชักเดียวเพราะว่าแต่ละชั้นเนี่ยรับน้ำหนัก200กิโลกรัมถ้าเปิดพร้อมกันทุกลิ้นชักเนี่ยครับตู้จะคว่ำคราวนี้ระบบเข้าเลยออกมาได้ทีละลิ้นชักยกตัวอย่างนะครับอันนี้ ลิ้นชักแรกเราเปิดมาล่างสุด เนี่ยครับไม่สามารถเปิดออกได้แล้วครับ เป็นระบบ safety ของ TANKO นะครับนี่เลยเรียบร้อยแล้วก็เรากำลังจะเคลื่อนย้ายเนาะ เปลี่ยนหัวจับขออนุญาตนะครับเนี่ยง่ายๆเลยครับเราปลดล็อกตัวนี้ครับ มาที่ on เนาะเอามาที่ off ครับ นี่เลย แล้วก็สามารถเข็นไปได้เลยครับสะดวกสบายครับอย่างนี้ พอเรามาถึงสถานที่ที่เราจะต้องจอดตู้เก็บแล้วนะครับนี่ครับง่ายๆครับอย่างนี้เลย ก็จะมีปุ่ม on อยู่นะครับเรากดปุ่มที่ on ได้เลยครับปึ๊บอย่างนี้สองข้างนะครับ คราวนี้ครับตู้ก็ไม่สามารถเขยื้อนได้แล้วครับเป็นล็อกล้อเรียบร้อย ครับผมและถ้าท่านใดสนใจนะครับเฟอร์นิเจอร์อุตสาหกรรมตู้เก็บหัวจับทูล cabinet ตัวนี้นะครับสามารถติดต่อผมได้ตามช่องทางด้านล่างนี้เลยครับ และคลิปหน้านะครับผมจะพาไปดูเฟอร์นิเจอร์อุตสาหกรรมรุ่นไหนเนี่ยฝากติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ